ฮึบ ต่อยประตูไปเลยอย่างเท่ๆ Festival ก็เป็น Fatal นะครับโอ้โหใช้เล่นการเล่นคำ นะครับงานเทศกาลนะก็ต้องคู่กับ อะไรดี ทำไมต้องรุนแรงขนาดนั้นล่ะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะจะจับเหรอจะจับเหรอ อ้าว เฮ้ย เออ อ๋อโอเคโอเครอดรอดรอดฮึบ เมาไม่ถึง เออ เอ้ย เออเออ เฮ้ยจะจับเหรอเมื่อกี้จะจับเหรอเมื่อกี้จะจับเหรอ เออจ่อเออ อ่ะไม่ถึงไม่ถึงนะเราไม่ถึงนะไม่ถึงนะ ไม่ถึงนะ เฮ้ยอะไรอะ ฮะ อุ้ยหัวหลุด เฮ้ยเอาหัวมาตี เอ้ย อะไรอะ เติมเลือดแป๊บหนึ่งขอบคุณครับ อะไรอะไร ฮึบอ้าวไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงโอ้โห ไม่มีตาเลยไงอ๋อมันไม่มีทั้งหัวเลยเนอะ เออขอโทษครับไม่ตั้งใจจะล้อ นี่แน่ เอ้ยเอาไม่ถึง ขอสักที เออโอ้โห มาขนาดนี้ ขอสักที เออ เออเออ take เดียวครับ take เดียว take เดียว take เดียวเออโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหโอ้ เฮ้ย มาดิมาดิมาดิมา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  เออ เออเอาไม่ถึงนี่แน่ เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงโอ้โหขาสั้นแขนสั้นเอาเราก็ด้วย เออ เออ เออเอาไม่ถึง เออ โอ้โหขอสักที สุดท้าย โอ้โห take เดียวครับ take เดียว take เดียวมากครับ ได้ Parade Leader Ergo แล้วก็ Quad โอ้ยขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม แหมถ้าหากว่าไม่มีกำลังใจพวกนี้ <coughs> ไม่มีกำลังใจจากทุกคนเหล่านี้นะครับผมไม่มีทางที่จะได้ขนาดนี้เลยนะ